ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอต้อนรับกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีสิงห์กันก่อนว่า ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็มีสิ่งดีๆเข้ามาท่านการงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้จิตใจของท่านก็ดีร่างกายของท่านก็มีความสุขมีความรื่นเริงมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรัก ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันเนื่องด้วยจะมีดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศี สิงห์นั้นมีโชคมีลาภในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านรีบไฟฟ้าจับต้องได้ สิ่งที่ดีๆนั้นถือว่ากำลังเข้ามาหาท่านในด้านของการงาน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะได้งานที่ดีมีงานที่ดีมั่นคงงานในแต่ละสิ่งนั้นก็เป็นงานที่ดียั่งยืนถาวร ท่านจะมีเพื่อนฝูงและมีคนรอบข้างนั่นคอยสนับสนุนท่านบางท่านนั้นจะมีโอกาส ได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าต่างประเทศก็มีและจะสร้างผลงานที่ดีให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัท ก็จะมีคนรักใคร่มากมาย โดยเฉพาะจะมีเจ้านายให้ความไว้วางใจท่านเป็นพิเศษบางคนได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนยศ บางคนทำงานที่เดิม ก็จะถูกย้ายไปทำงานที่อื่นอาจจะทำงานที่ดีกว่าเดิมก็มี บางคนชอบทำงานส่วนตัวไม่ว่าทำงานทาง <coughs> ออนไลน์หรือตามการค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นการดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะทำอะไรในเดือนนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านกำไรก็จะมีถ้าหากว่าบางท่านนั้นเปิดกิจการการค้าขายส่วนตัวท่านก็จะได้มีกำไรเกิดขึ้นอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้น ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเรียกว่าการเงินการทอง ในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นมีเงินเหลือเก็บเหลือกวากอีกแต่หากบางท่านนั้นก็ เอาไปลงทุนทำบุญทำทาน ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีโชคมีลาภบางคนก็เอาไปทำบุญทำทานเกี่ยวกับโลงศพ หรือว่าไปทอดผ้าป่าห่มผ้า พระพุทธรูปซื้อธูปซื้อเทียนเติมน้ำมันตะเกียงปิดทองพระประจำวัน ทำทานหรือเรียกว่าปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารหมาแมวชีวิตของท่านก็จะแคล้วคลาด กับสิ่งที่เลวร้ายทั้งปวงรวมถึงสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภ อย่างเห็นได้ชัดความรักของท่านก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชาวราศีสิงห์ท่านทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จท่านอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาตีสนิทมาพูดมาจาเป็นเพื่อนฝูงหรือว่ามาเป็นแฟนก็มีในช่วงนี้ถือว่าตัวของชาวราศีสิงห์นั้นจะทำอะไรก็มีอำนาจมีวาสนา ตัวของท่านนั้นจะมีคนนิยมยกย่องให้เกียรติท่านอีกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ตัวของท่านนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมาก แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ท่านเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้จะ ทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวาย ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนั้น อยู่เฉยๆอย่าเจ้าชู้จะเป็นการดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินทองนั้นหาง่ายการงานก็หาคล่องเรียกว่าชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของวันที่ 23 นี้นั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำจะเป็นงานที่ดีและจะมีโชคมีลาภอีกด้วย งานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายการเงินการทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วยชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของวันที่ 26 นี้จะมีดาวพระอังคารหรือว่าดาวอังคารเข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศี สิงห์นั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้นจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสายทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านลงทุนการค้าขายก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ โชคลาภกำลังจะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ทั้งนั้น ในช่วงของเดือนตุลาสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของการคบคนคบใครในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอย่าไปไว้ใจใครถ้าหากว่าเราไว้ใจเขาเขาอาจจะทำให้เราเสียอกเสียใจได้เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้การคบคนในช่วงนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันหยิบจับใช้สอยอะไรต้องระมัดระวังไว้บ้าง เพราะว่าจะมีรายจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเป็นช่วงๆในช่วงของกลางเดือนนี้อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างหยิบจับอะไรต้องระมัดระวังแต่พอถึงในช่วงของ ปลายเดือนท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ก็จะมีโชคมีลาภกลับเข้ามาอีกครั้ง ในช่วงของวันที่31จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุล อันนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะมีโชคมีลาภกลับเข้ามาอีกครั้งในช่วงนี้ท่านทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือการงานก็ถือว่าดีท่านหยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจท่านในช่วงของวันที่31ของเดือน ตุลาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างการงานดีการเงินก็จะดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์อย่างที่เรียกว่าไม่เคยคาดคิดมาก่อนในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพพลานามัยก็มีภูมิต้านทานที่ดีมีความแข็งแกร่งไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย นอกเสียจากผู้สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นได้ด้วยโรคประจำตัวอันนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการปวดแข้งปวดขานี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ ถือว่าเป็นของธรรมดาของคนที่มีอายุสูงในช่วงนี้การไปเหนือไปใต้ไปทางไหนให้ท่านระมัดระวัง บางทีบางครั้งก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับท่านได้ ในเรื่องของการคบคน ท่านอย่าใจร้อนท่านทำอะไรต้องใจเย็นๆคบใครในช่วงนี้พูดจาอะไรต้องระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราใจร้อนแล้วงานที่เราไปติดต่อหรือว่าเราไปทำนั้นก็จะมีการสะดุดมีการติดขัดได้ ถ้าหากว่าเราใจเย็นทำอะไรก็จะราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่ดีและเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีสิงห์อย่างง่ายดายเงินทองที่เรียกว่าหายากแต่ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะหาง่ายหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านเรียกว่าดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วถือว่าการงานก็ไม่ดีการเงินก็มีการสะดุดมีการติดขัดคบใครก็ไม่ได้ดังใจที่เราต้องการทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นมีการสะดุดอย่างมากแต่ต่อจากนี้ไป เข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลาท่านจะมีโอกาสดีๆเงินทองก็จะมีการงานก็จะมี งานที่ท่านไปสมัครเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้ข่าวดี จะมีงานเข้ามาหาท่านไม่ว่าจะเป็นงานหลวงงานรัฐหรือว่างานบริษัทห้างร้านต่างๆ ท่านไปสมัครเขาไว้ก็จะได้ทำอย่าง เรียกว่าตามใจของเรา ในเรื่องของการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วสิ่งที่ดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิป ของเราในช่วงของวันนี้ก็ให้มีโชคมีลาภอยากได้อะไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการที่เราทำนายทายทักก็เป็นเพียง ชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับชาวราศีสิงห์นั้นให้มีความรู้และสิ่งไหนที่ดีก็เก็บเอาไปพิจารณาสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี